สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ 6:20 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม 2565 ครับ เมื่อวานนี้ผมก็ได้ไปซื้อนิตยสารผู้จัดการสุดสัปดาห์บน iPad นะฮะ มาฉบับของวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2565 เพื่อจะให้แฟนรายการทั้งในประเทศและต่างประเทศได้สนุกกับคอนเทนต์นะครับ สนุกกับเนื้อหาของผู้จัดการสุดสัปดาห์นะครับ FRIEND ZONE ระวังสิ้นสุดทางเพื่อนนะครับ ก็เอา เรื่องราวที่กำลังฮอตอยู่ณขณะนี้ก็คือเนี่ยนะครับ รักไม่ต้องลุ้นนายกับใบเฟิร์นเนี่ยสิ้นสุดทางเพื่อนก็คือเคยแสดงหนังร่วมกัน และเป็นเพื่อนกันไม่เป็นแฟนละไม่เป็นเพื่อนละ เป็นแฟนดีกว่านะครับมาดู พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร สิ้นสุดทางเพื่อนอย่างไรที่ผู้จัดการเขาได้วิเคราะห์นะครับ ขอบคุณผู้จัดการนะครับเอาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เบาใจ กันไปอีกเปราะเลือกตั้งมีแน่เร็วๆนี้ หลังศาล รัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรป.ว่าด้วยการ เลือกตั้งสส ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ว่า ร่างรปภ. ร่างพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองผ่านฉลุยไปแล้ว เหลือเพียงขั้นตอน บังคับใช้เป็นกฎหมายนะครับ เท่ากับว่ากติกาเลือกตั้งนะครับ เท่ากับว่ากติกาเลือกตั้งชัด เข้าคูหา ครั้งหน้าประชาชนจะมีบัตรเลือกตั้ง2ใบ พรรคหนึ่ง เลือกพรรคอีกใบ เลือกคนจากนั้นใช้สูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อแบบหารร้อยไม่ต้องไปลุ้นว่าจะมีบัตรเขย่งในหีบอีกหรือไม่ นาทีนี้กฎหมายลูกทั้งสองฉบับจำเป็น ต้องการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นพรป.ว่าด้วยการ เลือกตั้งสสและร่างพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองศาลรัฐธรรมนูญไฟเขียวหมด ขั้นตอนหลังจากนี้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหม จะนำกฎหมายลูกขึ้นทูลเกล้า จากนั้นรอการโปรดเกล้า90 วัน โปรดเกล้าเมื่อไหร่ กฎหมายลูกผลบังคับใช้บิ๊กตู่สามารถกดปุ่มยุบสภาได้ตลอดเวลาเพราะกติกาพร้อม ไม่ต้อง ไม่มีเหตุให้ต้องอ้างอีกอย่างน้อยก็เชื่อว่าการเลือกตั้งสส ที่กำลังครบเทอมช่วงต้นปีหน้าจะเกิดขึ้นจะมีขึ้นอย่างแน่นอนไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุ อะไรให้ต้องหวาดระแวงกันอีกนะครับ อย่างไรก็ดีต้องลุ้นกันต่อว่าบิ๊กตู่จะเลือกยุบสภาช่วงไหนหรือจะลากต่อไปจนครบเทอม เพราะในห้วงเดียวกันนายกตู่ ฉวย จังหวะโอกาสปรับคณะรัฐมนตรีครม.เติมเต็มโควต้าที่ว่างอยู่3เก้าอี้ได้แก่นฤทธิ์ ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นโควต้าของค่ายสตอพรรคประชาธิปัตย์ที่ค้างเติ่งมานานจน บิ๊กสตอ ออกมาแยกเขี้ยวขู่ฟ่อ กดดันให้ทูลเกล้าเสียที รวมทั้ง2เก้าอี้ถือเป็นโควต้า ค่ายลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐที่ว่างเว้นเกิน1ปีเกินปีและ รายของเสี่ยแดกธนกรวังบุญคงชนะ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและสุนทรปานแสงทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การปรับครม.ประยุทธ์ 2/5 งวดนี้ถูกแซวกันว่า เป็นการปรับแบบคนละครึ่ง แบ่งกันระหว่างน้องตู่กับพี่ป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ด้วยรู้กันดีว่าเสี่ยแดกธนกรแม้จะมีคราบไคลเป็นเด็กสามมิตร แต่ก็ต่อ ปลักตรงปวารณาเป็นสายตรงนายกตลอด มาตั้งแต่ได้เป็น โอกาสโฆษกสำนักประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนจะลาออกไปกินตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อในตอนนี้ ส่วนอีกรายสุนทรก็เป็นนายใหญ่ปากน้ำชนสวัสดิ์สวเหมส่งเข้าประกวดโดยรับการสนับสนุนจากลุงป้อม ที่มีสัญญาใจกันมาตั้งแต่อภิปราย หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงต้นปีที่ผ่านมา การปรับครม.ในห้วงนี้ก็คล้ายกับส่งสัญญาณว่ารัฐบาล จะอยู่ต่อไปอีกพักใหญ่ ในหนึ่งเป็นการทอดเวลาให้ค่ายลุงตู่พรรครวมไทยสร้างชาติ ที่คาดว่าจะเป็นนั่งร้านของนายกตู่ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงตั้งไข่ได้เติบโตอีกสักเล็กน้อย เพื่อให้พร้อมที่สุดในการลงสนามเลือกตั้งที่มีเดิมพันสูงปรี๊ด ยิ่งเมื่อ ผลคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาเป็น สูตรบัตร2ใบ และหารร้อยในการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ ก็ยิ่งทำให้พรรค แม้ว่าจะเป็นพันธมิตรกันในที ต้องเข้าสู่สังเวียนการห้ำหั่นอย่างเต็มที่ จากนาทีนี้ไปทุกพรรคการเมืองถือต่างเป็นคู่แข่งศัตรู ไม่เว้นแต่พรรคร่วมรัฐบาลที่ต้อง สิ้น สุดทางเพื่อนกันแล้ว <laughs> วิเคราะห์ดีนะครับวิเคราะห์ดีมากเลยนะครับ ทุกพรรคการเมือง แต่งทัพรับศึกได้ เป็นช่วงตลาดเปิด ใครจะย้ายไปไหน ไปดิวกันเปิดหน้าไม่ต้องหลบๆซ่อนๆรักษามารยาทแม้กระทั่งพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐที่ท่านป้อม หล่นวาทะว่าเป็นพรรคเดียวกันก็ตามก็เข้าอีหลอบสิ้นสุดทางพี่น้องแล้วเหมือนกัน เปิดหน้าทาบทามให้เห็นกันเกทับบับแหลก ไล่ซ้อนไล่ต้อน ไล่ดูดกันซึ่งหน้า เรียกว่าตลอดเดือนธันวาคมนี้ น่าจะเป็นเดือนที่มีการโยกย้ายสำมะโนครัวการเมืองคึกคักที่สุดสสสามารถหลอกไปอยู่บ้านใหม่ได้โดยไม่ต้องเสียดายตำแหน่งสสเขตลาออกโดยไม่ต้องเลือกตั้งซ่อม ที่สำคัญทุกวันนี้สภาผู้แทนราษฎรก็เหมือนไม่มีสส ต่างเลือกฝังตัวในพื้นที่ไม่มีกฎหมาย สำคัญชี้เป็นชี้ตาย ก็ไม่โผล่มาให้เป็นเวลาจนสภาล่มเป็นปกติของปลายเทอมรัฐบาลไปแล้ว ไม่ต้องดูไกลไม่ต้องดูที่ไหนไกลเอาแค่พรรคสองลุง พรรคไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐเปิดปฏิบัติการดูดสสกันคึกโครมมา2 สัปดาห์แล้ว ถึงขนาดว่าทีมงานบิ๊กตู่ทีมงานบิ๊กป้อมแข่งกันต่อสายโทรศัพท์หาสสภายในพรรคประชารัฐเพื่อโน้มน้าว ให้อยู่กับตัวเองโดยเสนอกระสุนดินดำให้เอาไว้ใช้ศาสตร์ในการเลือกตั้งแบบมโหฬาร ในส่วนของทีมบิ๊กป้อมถึงขนาดเรียกสสไปเซ็นสัญญาว่า จะอยู่กับพรรคพลังประชารัฐต่อ และพร้อมทำตามกติกาของผู้บริหารพรรคทุกประการ สัญญาใจไม่ได้มีแค่กระดาษใบเดียว แต่ ว่ากันว่าใครที่จะลดเซ็นปากกาลงหัวจมท้ายทีมงานพี่ใหญ่สมนาคุณให้สสที่จงรักภักดี กับพรรค ปักหลัก อยู่กับพรรคพลังประชารัฐระดับคนละ50กิโลแถมโชว์ป๋าเปิดก๊อกเอาไปใช้ก่อน5กิโลกรัม แบกกันตัวเองไปเมื่อไม่นานมานี้ สถานการณ์แบบเรียลไทม์ตอนนี้มุ้งที่จะอยู่กับลุงป้อมต่อไปแน่ๆนอกจากมุ้งของผู้กองมนัส ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยา และอดีตเลขาธิการพรรคที่สมสารกลับมายังมีกลุ่มปากน้ำของเอชนสวัสดิ์ที่เพิ่งตบ รางวัลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปหมาดๆและเหนือสิ่งอื่นใดในคดีของเสี่ยเอในมือของคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปราม ทุจริตแห่งชาติปปช.เหมือนกำไล EM ที่ทำให้ไม่กล้าเดินออกไปไหน อีกก๊วนคือกวนชากังลาวภายใต้การนำของเสี่ยต๋องวราเทพรัตนากร อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงหัวหน้าแก๊งกำแพงเพชรที่บิ๊กป้อมซื้อใจให้เสี่ยต๋องยังคุมสนามเลือกตั้งเมืองกล้วยไข่แบบมีอำนาจเต็ม แม้มือขวาผู้กองอย่างเสี่ยไผ่ ไผ่ลิก สสกำแพงเพชร จะ return กับพรรคพลังประชารัฐ <coughs> แล้วก็ตาม เช่นเดียวกับบ้านใหญ่ เช่นเดียวกับบ้านรัตนเศรษฐ์ของเสี่ยปานวิรัต รัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่คนในครอบครัวเป็นสสถึง6คนโอ้โห เจ้าตัวไม่กล้าหนีไปไหนเพราะมีคดีทุจริตโครงการ สร้างสนามฟุตซอล จังหวัดนครราชสีมาที่ปักหลังอยู่ ขณะที่กวนมะขามหวานของสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและเลขาธิการพรรค แม้จะมีใจให้กับบิ๊กตู่แต่นั่นเป็นการถ่วงดุลอำนาจ ยัน ตรงกลางระหว่างสองลุงวันนี้หากป้อม ยังการันตีให้เป็นแม่บ้านพรรค ไม่ยกไปให้ธรรมนัส เหมือนแต่ก่อน คาดว่าจะปักหลักต่อที่นี่ ขณะที่อีกฝ่ายเห็นว่าไม่ได้เน้นปริมาณสส เข้าว่าแต่เสียงลือเสียงเล่าอ้างทีมงานบิ๊กตู่ เลือกจิ้มโทรศัพท์หาเฉพาะพวกสสเขตเองพรรคพลังประชารัฐในเขต พรรครวมไทยสร้างชาติที่ยังไม่มีตัวผู้สมัครขณะเดียวกันก็แอบเช็คปริมาณกระสุนอีกฝั่ง พร้อมจ้องจะเกทับมัดใจสสให้มาอยู่ด้วยทำนองว่ามีไม่อั้น โปรโมชั่นเพียบไม่เป็นรองขอแบบมีใจตาม ให้ตามมา ตอนนี้ชัดๆว่าตามบิ๊กตู่มาแน่คือซุ้มมังกรน้ำเค็มของเสี่ยเฮงสุชาติชมกฤษ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานผู้ไขก๊อกจากผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐ <coughs> โทษครับ ไปแล้วรวมถึงมุ้งเสหิ หิมาลัยผิวพันธ์อดีตนายทหารชื่อดังรุ่นเดียวกับผู้กองมนัส แต่รักนายทหารอย่างบิ๊กตู่มากกว่าพาสสนครสวรรค์พิจิตรและพิษณุโลกจำนวน3คน อพยพไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติขณะเดียวกัน ยังมีรายการชี้เป้าไปที่สส และอดีตผู้สมัครสสในภาคเหนือ และภาคอีสานบางคนที่มีทรงปลุกปั้นดันเข้าสภา ต่อสายหาหวานล้อมกันแบบหวานเจี๊ยบ ขณะที่สสภาคใต้ไปมาตามบิ๊กตู่มากันไม่กี่คน เพราะที่นั่งเต็มหลักๆคือสสสงขลา3คน และ ว่าที่ผู้สมัครสสอีก1คนที่เดอะแดก ธนกร พาถือปานไปถวายตัวกับบิ๊กตู่เรียบร้อย เมื่อคราวก่อนพรรคพลังประชารัฐจะกวาดสสใต้กันหลายคนแต่เสี่ยตุ๋ย พิรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคไม่ได้เหมาหมดคัดเฉพาะบางคนที่ตัวเองไม่มีตัวผู้สมัคร อย่างนครศรีธรรมราชเอาแค่ยันหวาน ยันหวานเยิ้ม ไอ้คนเนี้ยนะฮะที่พูดว่า เอาสะพาน ทำสะพานจากกาหนอมไป สมุยใส่ชื่อสะพานพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา โอ้ยผู้จัดการใส่ยันหวานเยิ้มเลย สายันยุติธรรมสสนครศรีธรรมราชมาแค่คนเดียวเพราะเขตอื่น มีตัวผู้สมัครที่ย้ายมาจากประชาธิปัตย์หมดแล้ว ทำเอาสสภาคใต้ของพรรคพลังประชารัฐบางคนออกอาการเซ็ง แม้อยากจะตามบิ๊กตู่มาแต่ไม่ได้ เพราะรวมไทยสร้างชาติไม่เอาเลยต้องพี่น้องพี่เทาทำตัวแก้เกี้ยวว่ารักลุงป้อมจนไม่กล้าทิ้ง แถมมีตัวเลข50โล มาล่อ ก็ตัดสินใจไม่ยาก ตลาดซื้อขายนักการเมือง สนุกตรงที่สองลุงแย่งกันตกปลาในบ่อเดียวกัน นี่แหละ ไม่เพียงแค่ระหว่างศึก ระหว่างพรรคที่ขั้วเดียวกันก็คงฟาดกันดุเดือด ไปจนเข้าคูหาเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้าน สีส้มพรรคค่ายสีแดงสีส้มพรรคเพื่อไทยก้าวไกลที่ปีนเกลียวกันมาตลอดอีกทั้งมีฐานเสียงที่คาบเกี่ยว สุ่มเสี่ยงตัดแต้มกันเอง คงหาเหตุผลเกทับบับแหลกกันมากกว่า กันแหลกกว่าเดิมนะครับ โดยฟากก้าวไกลคงรู้ตัวว่าเลือกตั้งรอบนี้ไม่หมูเหมือนสูตรเดิมแม้กระแสยังพอมีแต่คงดันประเภท นกแลไก่กา <laughs> หมายถึงอะไรวะ เข้าสภาหลายสิบแบบผลก่อนลำบาก นกแลไก่กา <coughs> โทษครับ จำเป็นต้องตักตวง ตุนคะแนนทุกเม็ดหลักๆคงไม่พ้นแย่งชิงความเป็นค่ายประชาธิปไตยว่าใครของจริงของปลอม เห็นชัดๆจากแคมเปญแก้ไขมาตรา 112 ที่ค่ายสีส้มเปิดหัวดึงเสียงม็อบ3นิ้ว ไม่วายแซะไปที่ค่ายสีแดงไม่กล้าว่าไม่กล้าตามสูตรสู้ไปกลับไป หนักไปกว่านั้นก็คือสถานการณ์ในค่ายเพื่อไทยเองก็ดู จืดชืดไม่คึกคักเท่าที่ควรแถมมีเสียงบ่นจากบรรดาคนใน อีกต่างหากว่าท่อน้ำเลี้ยงตีบตัน ไหลไม่ค่อยคล่องตัวสืบไปสืบมากลายเป็น จะมุ่งหวังกระแสความได้เปรียบจากสูตรหารร้อยเป็นประการสำคัญ บรรดาลูกพรรคก็เลยดูหงอยๆแล้วแต่หวังว่าหลัง มีความชัดเจนเรื่องกำหนดเวลาเลือกตั้งอะไรจะดีกว่านี้ก็อย่าประมาทไปเพราะถ้าไม่มั่นใจ ฟากฝ่ายอำนาจรัฐปัจจุบันคงไม่เห็นดีเห็นงามกับใช้สูตรหาร100อย่างแน่นอน ฟากพรรคร่วมรัฐบาลก็บันเทิงไม่แพ้กันโดยเฉพาะ ค่ายเซาะกล่าวสตอ ภูมิใจไทย ค่ายเซาะกาวกับค่ายสตอนะครับพรรคภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ที่ฟัดกัน นำร่องมาในช่วงปลาย เทอมของรัฐบาลกับศึกกัญชาหักเหลี่ยมโหด สงครามพรรคสีน้ำเงิน พรรคสีฟ้าไม่ต้องไป หาหลักการเหตุผล จุดเริ่มต้นมีแต่เรื่องการเมืองชิงพื้นที่ในสนามเลือกตั้งปักใต้ ที่ภูมิใจไทยรุกคืบหวังจะโค่นเสาไฟฟ้าภาค 2 โดยใช้เรื่องกัญชาเป็นอภิมหาโปรเจกต์เรียกคะแนน แต่พรรคประชาธิปัตย์รู้ทันปล่อยผ่านให้อีกฝ่ายมีผลงานไม่ได้ <coughs> ยอมกลืนน้ำลายตัวเอง ที่ยกมือเห็นชอบในวาระแรก ก็ออกท่าทีงอแงไม่เลิกเป็นยกมือคว่ำ ในวาระ 2-3 ขณะพี่พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆเห็นไปในแนวทางเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์คือปล่อยให้ภูมิใจไทยได้แต้มนโยบายนี้ไม่ได้ ทำท่าจะคว่ำเหมือนกัน และนั่นทำให้พรรคภูมิใจไทยต้องแก้เกมตามเหลี่ยมครูใหญ่เนวินชิดชอบที่ต้องหาแพะรับผิดชอบกัญชาเสรีไม่ถึงฝั่งฝัน ซัดแหลกนักการเมืองเอาแต่ตัวเองไม่เห็นหัวประชาชนปูพื้นใช้เป็นแคมเปญหาเสียงรอบหน้า ข่าวว่าเตรียมเล่นใหญ่หากร่างพรบกัญชาไม่ผ่านสภาเตรียมจะให้สสในอาณัติของพรรคที่อยู่ในสังกัดและงูเห่า ออกมาแสดงความรับผิดต่อสังคมเรียกคะแนนสงสารไว้ล่วงหน้าที่กล้าเล่นใหญ่นั่นเพราะปัจจัยอยู่ในช่วง <coughs> ปลายเทอมรัฐบาล อีกไม่กี่วันข้างหน้า จะเป็นผู้สมัคร จึงไม่ต้องห่วงเก้าอี้อยู่แล้ว ดูแล้ว และดูทรงแล้วพรรคภูมิใจไทยไม่น่าจบแค่นี้แต่มีแววจะทำศึกกับพรรคประชาธิปัตย์โทษฐาน เป็นเหตุที่ทำให้กฎหมายฉบับนี้ต้องแท้ง จากนี้ไปอะไรอะไรที่มาจากค่ายสตอมีหวังชนกับ ตอกับซอกกลาวเหมือนกัน หรือ <coughs> อย่างกรณีพรรคประชาธิปัตย์ กับพรรครวมไทยสร้างชาติก็เปิดศึกกันไม่เบาเพราะมีรายการตกปลาในบ่อเพื่อน <laughs> เขาเขียนสนุกจริงๆผู้จัดการนะ ดึงสสและแกนนำพรรคเก่าแก่ที่ไม่แฮปปี้กับผู้บริหารชุดปัจจุบัน ไปร่วมงานกับพรรคป้ายแดงเล่นเอาหัวโจกค่ายสีฟ้าอย่างชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภายังอยู่ไม่ไหวต้องออกมาสะบัดมีดโกนเจาะยางว่าจะย้ายไปพรรคใหม่ หวังจะไม่รอดระวังจะไม่รอด เพราะกระนั้นก็ดีด้วยสภาพที่ เลือกช้ำน้ำหนองของพรรคประชาธิปัตย์ กระทั่งโพลความนิยมในภาคใต้เสี่ยอูจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคยังแพ้ให้กับคุณ หนูอิงแพทองธารชินวัตรว่าที่แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอย่างหน้าตาเฉย ทำเอาคำพูดของน้าชวนที่เคยวาจาสิทธิ์ไม่เข้มขังอีกต่อไป ข่าวว่าสสน้อยใหญ่ต่างเตรียมขนสัมภาระไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้วเกือบค่อนพรรค ไล่เรียงอาทิ ดร.สามศรีไตรรงค์สุวรรณคีรี ที่ปรึกษานายกที่เปิดหัวล็อตใหม่ตามด้วยเสี่ยไก่จุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แม่เลี้ยงติ๊ก ศิริวรรณปราศจากศัตรูสสบัญชีรายชื่อผู้กว้างขวางเมืองเหนือเจโอรังสิมารอรัศมีสส สมุทรสงครามเสแก้วพันโทสินทบแก้วพิจิตรสสนครปฐมและสสจ๋า วชิราภรณ์กาญจนะสสสุราษฎร์ธานีทายาทชุมชนกาญจนะเป็นต้น จนน่ากลัวผลงานในสนามเลือกตั้งจะย่ำแย่กว่าหนก่อนแล้วเสี่ยต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ที่ประกาศว่า หากได้สสน้อยกว่าเดิมพร้อมเลือกตั้งการเมืองจะเป็นจริง เอาว่ากติกาเลือกตั้งบัตร2ใบหารร้อยไม่มีคะแนนตกน้ำให้เสียดาย แล้วกว่าจะได้1ที่นั่งบัญชีรายชื่อ ก็ต้องหาอย่างน้อย 3.5 แสนเสียงมาแลก ซึ่งไม่เอื้อต่อการเป็นพรรคพี่พรรคน้องพรรคเพื่อนอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งลุงตู่ลุงป้อมที่กำลังแยกพรรคกัน ก็มีคนอ่านแบบเหนือชั้นว่า เล่นเกมแยกกันเดินรวมกันตีทว่าไม่เอื้อในทางปฏิบัติ และไม่สามารถรับประกันได้เลยว่าแยกกันแล้วจะได้ผลในทางยุทธศาสตร์หรือยุทธวิธีหรือไม่ ทำไปทำมาแทนที่จะส่ง ที่จะดีอาจส่งผล เชิงลบก็ได้ใครจะไปรู้เพราะเดินไปร่องตกปลาในบ่อเดียวกัน เสียมากกว่าที่จะไปแย่งพื้นที่พรรคการเมืองอื่นได้ สถานการณ์การเมืองในเวลานี้กลายเป็นไฟบังคับบีบให้ทุกพรรคดิ้นรนเอาตัวรอด เดินเกมหนักไม่ต้องสนความสัมพันธ์เก่าก่อนทำนองสิ้นสุดทางเพื่อนหรือสิ้นสุดทางพี่น้องก็ว่ากันไป หลังเลือกตั้งแล้วค่อยมาว่าตัวเลขสสว่าจะคบเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน โอ้วิเคราะห์ได้มันมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเขาโค้ดคำพูดนะ กลายเป็นไฟบังคับบีบให้ทุกพรรคดิ้นรนตัวรอดเดินเกมหนักไม่ต้องสนความสัมพันธ์เก่าก่อน ทำนองสิ้นสุด ทางเพื่อนหรือสิ้นสุดทางพี่น้องว่ากันไปหลัง เลือกตั้งค่อยว่ากันตัวเลขสสจะคบเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้าน ขอบคุณผู้จัดการนะครับและขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ นี่คือผู้จัดการสุดสัปดาห์ เล่มใหม่ล่าสุดครับ ขอบคุณที่ติดตามชมฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับสวัสดีครับ